ชุดหลัง ไม่เป็นยังไงมันคือเหลืองนี่ไหม
มาดูด
ฮะ
<laughs> มาดูด
เป็นยังไง ผิดปกติเลยค่ะ ชุดหลังชุดหลัง
นี่เรือโรตีกับ เรือโรตีกับพิเศษ เรือสอง
เขาลงใส่ล่ะ ฮะ บอก ฮะ
25 รูปครับเยอะ ก็เลยต้องรอกันบ้าง ทางไหนล่ะ
ไก่ป่าไก่ป่า
เสียงไก่ป่า มีเสียงไก่ป่าด้วยครับ
ตอนนี้เจอกับ
ตอนนี้เจอไก่ป่า
จับตัวได้ถึง
แดกิวนะครับ เคยดูสารคดีแดกิวไหมครับเมื่อไม่มีน้ำบีบขี้ช้าง โอ้ย เดินเหมือนนักเลงครับไม่มีหลบ
กลับไปพุ่นซะ
ช่วงนี้GPS ไม่ทำงานนะครับ
GPS ไม่ทำงาน
GPS ไม่ทำงาน
ซื้อ กลับบ่
ต้องกลับย้อนครับ
ก็บรรยายไปเรื่อยๆว่าตอนนี้เราถึงตรงไหน
ย้าย ครับ
เราถึงตรงไหน
เป็นไงครับอาจารย์
ณ บัดนี้3
มนมีแต่มนอย่างเดียว
เรากำลังเดินตามหลังกันอยู่ เรากำลังรถกลับคืนที่เดิม คือที่ อารมณ์มันไม่ต้องตามตัว อารมณ์มันต้องตามตัวไม่เลย มีกล้อง มีกล้อง
โอ้ย ย้อนกลับมาทางเดิม
สู้ไม่สู้ บ่ยิ้มเลยบ่ครับ
ยิ้มมาสันยิ้มให้สัน
บ่ไป
โอ้ย
รับไปด้วยยังไงนะ ตัวใดก็ยังว่า
ไฟไหม้
สูงทางเลย
ไฟไหม้ป่าครับ
มันคนมาหากินทานไทย
โอ้
หมวดพุทธเน้น
เรามาเที่ยวนี้ก็ได้ความรู้ หลากหลายนะครับได้ดูสัมผัสกับป่าธรรมชาติที่ถือว่ายังสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยคือห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ ตอนนี้ หน้าแล้งมากน้ำไม่มีนะครับ น้ำขาด เราจะนั่งพักกันซะก่อนนะครับ เป็นห้วยขาแข้ง ที่ดูแล้งที่สุดในรอบ10 ปีนะครับ
ผมชื่อว่าห้วยเพียงแข้ง
เป็นดินทราย โอ้ พักผ่อนนะครับตอนนี้อากาศกำลังเย็นๆดีๆ ครับอาจารย์หนูศิลป์ครับจาก วัดยังก่อทรงเขาประกวด
หนองนาเทิง
หนองนาเทิงโอ้ หนองนาเทิงครับ โอ้โห พัก สำหรับผม โอ้ย สุดยอด โอ้
อ้าวบ่อยากเดินเบิด
ครับหลวงพี่
ครับ ต่อไปจะเป็นการรายงานสดนะครับ
อ้าวถ่ายสดเลยครับ
จากอาจารย์แฝกครับถ่ายสดแล้วครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับอ้าวฉากหนึ่งเทคหนึ่งเริ่ม
โอ้โหกำลังเดินมาถึงขนาดทรายนะครับ ไม่รู้ว่าทรายมันแห้งน้ำไปหมดไหนหมดนะครับ
อืม
ผมก็งงๆอยู่ครับ
อืม
บอกว่าให้มาอันเรียนวิชาน้ำผีบอยเท่าก้อนนี่เขาสิว่า
เอาเท่านี้นะครับโอ้เหนื่อยมากเลยครับ
โอ้ยาวมากอ่ะ โอ้โห
นี่คือตัวจริงนะครับ ผ่านมา2ป่านะครับติดต่อกันเลยครับไม่มีพักครับ เพิ่งออกจากเขาใหญ่ใช่ไหมครับออกจากเขาใหญ่มาได้กี่วันแล้วครับ
ไปแล้วนะ
มุ่งหน้า
4-5 วัน3 วัน
3 วันโอ้โหเดินที่เขาใหญ่กี่วันครับ
เดินที่เขาใหญ่กี่วันปอน8 9 10 2 วัน
2 วันดูครับสามเณรครับคนนี้ครับจอมอุปถากของครูบาอาจารย์ครับรองเท้าไม่ใส่นะครับ สุดยอด
ครับลูกเงือกพี่ลูกเงือกครับลูกเงือก
เบิ้งนกเงือกคุณ
โอ้โหเป็นนกที่หายากครับ
เป็นคนไม่ใช่ห่วง
นี่คือเขาใหญ่นะครับ
ทุ่งใหญ่
ถึงทุ่งใหญ่แล้วบ่
ห้วยขาแข้ง
ทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง
เก็บมานี่
โตโต้นี่
ครูบาอาจารย์นะครับ ลง YouTube ครับส่งให้ยูกลชาแนล
ไป สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
ยังวันไหนฟิวเลยวะ กาแฟยังวันบัณฑิต
อาจารย์ครับเป็นยังไงครับหนองนาเทิงได้ติดต่อหรือเปล่าครับที่วัด
โนเลย
โนเลยโอ้โหโนโนนี่แปลว่าไม่เนาะ
ที่ต้องขโมย
โน จากวัดไหนครับจังหวัดไหนครับส่งเข้าประกวด
จากฝั่งลาวมาแล้ว
ไหน
คอมเมนต์ต่ำ
หลวงพี่เมืองการ หลวงพี่เมืองการอยู่ไหน
คอมเมนต์ต่ำคอมเมนต์ต่ำ
ใช่ป่ะ ใช่ใช่
เดินหาคอมเมนต์
<laughs> เมื่อกี้ผ่านบ้านมาเลยใช่ไหมครับ <laughs> จากจังหวัดกาญจนบุรี
3 วันที่แล้ว3 วันที่แล้ว
3 วันที่แล้ว นั่งรถไปเที่ยวอำนาจเจริญเพื่อไปธุดงค์แต่ไม่รู้ว่ากลับมาถึงนี่ได้ไง
ผ่านหน้าบ้านผมพอดี แม่รู้อย่างนี้ผมรอที่นี่เลยนะ